สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับข่าวกีฬาที่นี้เราจะมาเริ่มต้นด้วยฟุตบอลลีกคัพของอังกฤษหรือว่าแคปิตอลวันคัพนั่นเองครับที่ปีนี้เปลี่ยนชื่อแล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับไปกันที่คู่พลิกล็อกครับลีดส์ยูไนเต็ดครับพลิกล็อกเคลียร์เอเวอร์ตันตกรอบ 3 ไปอย่างพลิกล็อกทีเดียวครับ ฟุตบอลลีกครับหรือว่าแคปิตอลวันคัพของอังกฤษรอบที่ 3 คู่ที่โมเดิร์นไนน์ทีวีถ่ายทอดสดไปเมื่อคืนนี้ครับลีดส์ยูไนเต็ดครับจากเดอะแชมเปี้ยนชิพชุดสีขาวครับเปิดสนามเอลแลนด์โรดรับการมาเยือนของเอเวอร์ตันจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับ เริ่มเกมเพียงแค่ 4 นาทีครับ ลีดก็ขึ้นนำก่อนครับจากจังหวะหลุดเข้าไปยิงของทางด้านไอดานไวส์ครับแบ็กซ้ายดาวรุ่งชาวไอร์แลนด์ครับ จากนั้นในครึ่งหลังนาทีที่ 69 ครับลีดก็มานำห่างเป็น 2-0 จาก โรดอฟออสตินครับลูกยิงลูกนี้ครับ ยิงแล้วก็ฉลับเปลี่ยนทางไปครับ ลีดตอนนี้ก็นำห่างเป็น 2-0 แต่ว่านาทีที่ 81 ครับเอเวอร์ตันก็ไล่ขึ้นมาเป็น 1-2 จากลูกโหม่งของซิวานคริสตันครับแต่ว่าไล่ไม่ทันจบเกมลีดเอาชนะเอเวอร์ตันไปได้ 2-1 ครับ
ค่ะ ส่วนผลคู่อื่นๆนะคะแมนเชสเตอร์ซิตี้ค่ะเสมอกับแอสตันวิลล่า2-2 ต่อเวลาพิเศษนะคะแมนซิตี้แพ้ไป2-4 ค่ะ เชลซีนะคะชนะวูฟแฮมตัน6-0 เวสต์แฮมแพ้วีแกน1-4 ค่ะสวินดอนทาวน์ค่ะชนะเบิร์นสลีย์3-1 เซาท์แฮมตันนะคะชนะเชฟฟิลด์เวนส์เดย์2-0 ค่ะเปรสตันแพ้มิดเดิลสโบรไป1-3 ค่ะ
ขณะที่มิลตันคินดอนครับแพ้กับซันเดอร์แลนด์0-2 คอรีทาวแพ้สวอนซี2-3 บรัดฟอร์ดครับเสมอกับเบอร์ตันอัลเบียนไป2-2 ก่อนที่บรัดฟอร์ดจะเอาชนะในช่วงต่อเวลาพิเศษ3-2 แล้วก็ฟุตบอลกันโชเซนาอิตาลีครับฟิออเรนติน่าเสมอกับยูเวนตุสไป0-0 ครับ
มาต่อกันที่บุนเดสลีกาของเยอรมนีกันบ้างนะคะ มาริโอ มันซูคิชค่ะก็หม่ง 2 ประตูนะคะช่วยให้บาเยิร์นมิวนิกเปิดบ้านเอาชนะโวล์ฟบวร์กไป3-0 ตอนนี้เก็บชัยชนะ 5 นัดติดต่อกันแล้วนะคะนำเป็นจ่าฝูงค่ะ ศึกบุนเดสลีกาเยอรมนีนัดที่5นะคะทีมเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกจ่าฝูงชุดสีแดงค่ะเปิดอลิอันซ์อารีนาพบกับโวล์ฟบวร์กนาทีที่ 24 ค่ะฟรองลิเบรี่เปิดบอลจากสุดเส้นหลังไปให้บาสเตียนชวายสไตเกอร์นะคะตวัดยิงที่เสาแรกค่ะบอลก็ลอดขานายทวันทินเวียนเข้าไปนะคะบาเยิร์นนั้นขึ้นนำก่อน1-0 ค่ะ ส่วนครึ่งหลังนาทีที่ 57 ค่ะเซดานชากิรีนะคะเปิดมาให้มาริโอมันซูคิชหม่งให้บาเยิร์นหนีไปเป็น2-0 จากลูกนี้ค่ะ ส่วนนาทีที่ 65 ค่ะฟิลิปลามแบ็คขวากัปตันทีมเปิดบอลมานะคะแล้วก็ให้มันซูคิชมาหม่งประตูที่ 2 ของเขาในนัดนี้นะคะ ก็ช่วยให้บาเยิร์นค่ะเอาชนะโวล์ฟบวร์กไปขาดลอยค่ะ3-0 รักษาสถิติชนะ 5 นัดรวดมี 15 คะแนนค่ะ
ไปต่อกันที่ไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตครับเสื้อแดงดำพบกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์แชมป์เก่าครับ นาทีที่ 15 จังหวะนี้ครับลูคัสพิเซกครับซัดฉลับกองหลังให้ดอร์ทมุนด์ขึ้นนำไปก่อน1-0 จากนั้นอีก 3 นาทีครับ ลูคัส พิชเชคครับก็จ่ายให้กับมาโก้ รอยส์ครับเติมขึ้นมาจากแถว 2 ในจังหวะนี้ครับซัดเต็มข้อชนเสาเข้าประตูให้ดอร์ทมุนด์นำห่างเป็น2-0ครับ แต่ว่าในครึ่งหลังครับเริ่มเกมเพียงแค่ 4 นาทีครับสเตฟาน ไอคเนอร์ครับก็ยิงให้แฟรงก์เฟิร์ตไล่ขึ้นมาเป็น1-2แล้วก็จากนั้นอีกเพียงแค่ 2 นาทีครับสเตฟาน ไอคเนอร์ครับก็เปิดให้กับทาคาชิ อินุอิครับ นักเตะชาวญี่ปุ่นครับ โหม่งจังหวะนี้ครับตีเสมอเป็น2-2จนมาถึงนาทีที่ 54 ครับมาริโอ เกิร์เซ่ก็ยิงให้ดอร์ทมุนด์ขึ้นนำอีกครั้งเป็น3-2ครับจากจังหวะหลุดเข้าไปจังหวะนี้ครับ แต่นาทีที่ 73 ครับอันเดอร์สันก็มาโหม่งตีเสมอให้กับแฟรงก์เฟิร์ตได้สำเร็จจบเกมแบ่งกันไปทีมละ 1 คะแนนทำให้แฟรงก์เฟิร์ตตอนนี้ยังรั้งรองจ่าฝูงมี 13 คะแนนพร้อมกับรักษาสถิติเป็น1ใน 3 ทีมครับที่ยังไม่แพ้ในฤดูกาลนี้ร่วมกับบาเยิร์นและก็ดุสเซลดอร์ฟส่วนดอร์ทมุนด์ก็มี 8 คะแนนรั้งอันดับที่ 5 ครับ
ค่ะอีกคู่นะคะชาเก้04เสื้อน้ำเงินพบกับไม้ค่ะนาทีที่ 21 นะคะ เป็นทางเจฟสันฟาฟานค่ะซัดจุดโทษให้ชาเก้ขึ้นนำก่อนนะคะ1-0ค่ะ ส่วนเกมในครึ่งหลังนะคะในช่วง 10 นาทีสุดท้ายค่ะเป็นชาเก้ที่ทำเกมได้เหนือกว่านะคะแล้วก็มาได้ประตูนำห่างเป็น2-0นะคะจากลุยส์โฮบี้ลูกนี้ค่ะในนาทีที่ 81 ก่อนที่นาทีที่ 89 นะคะจะเป็นจูเลียน แดกซ์เลอร์ค่ะเลี้ยงเดี่ยวเข้าเขตโทษนะคะก่อนที่จะไหลมาให้เทโมปุกกี้นะคะ ยิงง่ายๆเข้าไปค่ะ ทำให้ชาเก้เอาชนะไปได้3-0นะคะมี 10 คะแนนรั้งอันดับที่ 3 ส่วนผลอีก 1 คู่นะคะทางด้านกรอยเทอร์เฟิร์สค่ะชนะฟอร์ทูน่าดุสเซลดอฟไป0-2ค่ะ
ครับก็ถือเป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมของทีมสไตล์บาเยิร์นมิวนิกครับชนะ 5 นัดรวดยังไม่แพ้ทีมใดเลยในฤดูกาลนี้ด้วย ไปต่อกันที่ฟุตบอล AFC ครับกันบ้างครับทางด้านของอาบิลจากอิรักบุกไปยังเสมอกาลันตันจากมาเลเซีย1-1ผ่านเข้าสู่รอบตัดเชือกได้สำเร็จครับ ฟุตบอล AFC ครับรอบ 8 ทีมสุดท้ายนัดที่ 2 กาลันตันของมาเลเซียเสื้อแดงครับเปิดบ้านพบกับอาบิลจากอิรักโดยนัดแรกอาบิลครับถล่มเอาชนะมาได้5-1แล้วก็เกมนี้ครับทีมเยือนก็ขึ้นนำก่อนครับนาทีที่ 37 จากซูล่ามาโตวูครับลูกนี้เบียดกองหลังยิงเข้าไป แต่ว่านาทีที่ 90 ครับเจ้าถิ่นก็มาได้ลูกจุดโทษครับ แล้วก็เป็นทางด้านของโมฮัมเหม็ดกัดดาครับรับหน้าที่สังหารเข้าไปไม่พลาดจังหวะนี้จบเกมเสมอกัน 1-1 รวมผล 2 นัดอาบิลก็ผ่านเข้ารอบตัดเชือกด้วยประตูรวม6-2ไปรอพบทีมชนะระหว่างชลบุรี FC ของไทยที่จะลงแข่งกับอัลชอร์ดาจากซีเรียในเย็นวันนี้ที่จอร์แดนครับ
ค่ะ อีกคู่ในรอบเดียวกันนะคะอัลอิติแฟกจากซาอุดิอาระเบียชุดสีแดงค่ะเปิดบ้านเอาชนะอาเรมาจากอินโดนีเซีย2-0ค่ะเจ้าถิ่นขึ้นนำก่อน1-0ค่ะจากอาเมดมูบารักอัลมาไอรีค่ะ ในนาทีที่ 53 และมาได้ประตูตอกย้ำชัยชนะนะคะจากยูเซฟอัลซาเลมในนาทีที่ 66 ค่ะ จากลูกนี้นะคะทำให้รวมผล 2 นัดอัลอิติฟักชนะไป 4-0 ผ่านเข้ารอบตัดเชือกไปพบกับอัลคูเวต FC จากคูเวตต่อไปค่ะ
โดยรอบตัดเชือกครับนัดแรกจะเตะกันในวันที่ 2 ตุลาคม และนัดที่ 2 เตะกันในวันที่ 23 ตุลาคมนี้ครับ
มาดูการแข่งขันเทนนิสไทยแลนด์โอเพ่นกันบ้าง